ก็แค่นั้น
ได้แล้วใช่ไหม
อยู่ใส่กันนี่ เอ๊ะ พี่
อืม
กดเปิดแผนที่เปิดไง
ได้ไง
อ๋อตัวพี รถแห่งอนาคตมาแล้วจ้า โอ้ย รถเสียงโคตรเงียบเลย รถแห่งอนาคตมาแล้ว นี่ถึงกับขั้นขับฮอทิ้งกันเลยเหรอเนี่ย โอ้ยรถกระโดด อุ้ย เดี๋ยวจะทำคลิปรวม
รวบไปอ่ะ
ว่าถ้าเอามารวมนะวุฒิว่าได้เกือบครึ่งชั่วโมงอะที่พี่ฆ่าวุฒิเนี่ย
รีเฟิร์ส
มาไม่รู้เรื่องเลย ควักปืนยิงทั้งนั้นนะ เออน่ะเดี๋ยวได้อีก1 นาที
รถแน่
เฮ้ยมันมีเหนื่อยด้วยเหรอ
หรอ
อยู่ๆมันก็หยุดเฉยเลย
ก็วู stamina ยังไม่เต็มไง ต้องไปวิ่งบ่อย
งั้นรถไม่ขับแล้วงั้นนะ วิ่งอย่างเดียว น่ะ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 ชอบถืออย่างเงี้ยชอบถืออย่างเงี้ย
ๆอุ้ย
น่ะสม เป็นไงล่ะ ฮ่าฮ่าพิมพ์ไงวะ ฮ่าฮ่า เฮ้ยไม่ใช่ดิต้อง <laughs> เขาเปล่านะ มันไปเอง เอ้า
โอ้ย
เขาเปล่านะปืนมันลั่นเอง คุยเลยให้น้องรู้เรื่องด้วยดิ แอบนินทาน้องเนี่ยทำไงเนี่ย
อ่านดิ กำลังถามเรื่องไอ้นี่อยู่ไงว่าไอ้ CCC บอกกับมันว่าไอ้นี่ คือตอนแรกเราเข้าใจว่า ตอนแรกเราเข้าใจว่ามันง่วงนอนไงก็พิมพ์ ก็พยายามบอกว่ามัน หัวเราะ
อ้าวชิบหายแล้วขโมยรถทั้งที่ตำรวจเต็มพื้นที่ โอ้โห ยางแตก ออกมาทำไมเนี่ย เอาตำรวจมาให้
เอ๊ะ อะไรนะ
เอาตำรวจมาให้ เอา ได้อีกนาทีนึงแล้ว คันนี้อย่าพังนะ คันนี้อย่าพังนะ อ้าว เหมือนพี่แกชิลมากเลยอะ แกโดนลุมยิงอยู่นะเนี่ย
ที่ไหนกองหลังกำแพงไม่มีอะไร
โอ้โห
เออ ตัวอะไรตายวะ
โดนเข้าข้าง <laughs> อยู่นั่นแหละ บอกว่าอยู่นั่นแหละ เอ๊ะคนนี้นี่ เอา
รถสีครูให้เป็นซุปเปอร์คาร์ไม่ใช่สปอร์ต
จะไปรู้เหรอ
เข้าใจแล้ว คือไอ้แซดของมันเนี่ยคืออย่างนี้ คือปุ่มแซดของเราจะเป็นฝอฝาไอ้ผอพึ่งใช่ป่ะ เออแต่ว่าของภาษาบ้านมันอ่ะจะออกเสียงคล้ายๆไอ้คำว่าขี้ขี้ขี้ เออโดยว่ามันพิมพ์ไอ้ตัวเกาหลีที่ออกเสียงขี้ขี้ได้ ไม่เหมือนเรา มันก็เลยพิมพ์แซดแทน
<laughs> ก็คือ เหมือน555ของเราใช่ป่ะ
คือของเราอ่ะไอ้ห้าของเรามันออกเสียงตัวตามภาษาของเราไง เออแต่ถ้าเทียบกรณีของมันก็คือว่า คือคีย์บอร์ดเรา มันมีตัว Z กับตัวผอพึ่งใช่ไหม
อ่า
เออแต่ไอตัวของมันอ่ะผอพึ่งของมันอ่ะเป็นตัวที่ออกเสียงว่าคีคีคีออกเสียงว่าคี เออ
อ๋อคือถ้ากดคีย์เป็นภาษาบ้านมันก็จะเป็น
ใช่ก็จะเป็นขี้ขี้ขี้หัวเราะแต่มันพิมพ์ไม่ได้ใน GTA
อ๋อก็เหมือนกับของเราที่พิมพ์ภาษาไทยไม่ได้ถูกป่ะ
มันก็เลยเป็นตัว Z แทน เออ
ก็บอกเลยใช้ภาษาคาราโอเกะ <laughs> พิมพ์ไทยไม่ได้
คือว่าเราหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าไงบ้านมันหัวเราะขี้ขี้ขี้
เมนู มาดิยิงดิแน่จริงยิงดิแน่จริงยิงดิ ยิงดิ แน่จริงยิงดิ ยิงดิ มันเลือกปืนยังไงอ่ะ
เออผลักตลอดเลยเว้ย
มันเลือกปืนยังไงอ่ะลืมไปแล้วอ่ะ
ครับ
มันเลือกปืนยังไงอ่ะ กดเมาส์กลางเลื่อน
เมาไงเมากลางไงเลื่อนไปเลื่อนมา
แล้วถ้าจะเลือกปืน
ไม่เข้านานขนาดนั้นเลยเหรอ
ของชุดนั้นนะ ถ้าจะเปลี่ยนปืนในชุดนั้นอะ กดอะไรอะ อยากจะเปลี่ยนเป็น AP ตอนนี้เป็นพิตันอยู่อะ
อ๋อกดห้ากดหกแล้วก็กดไปเรื่อย
อ้าวมันมีเห็นคราวนั้นเหมือนมีวิธีนึงไม่ใช่เหรอ
ๆได้เหรอ
ที่ไม่ใช่กดเมาส์กลางอ่ะหรือว่ามันเปลี่ยนใหม่แล้วอะ
จะทำอะไรยังไง
เออเดี๋ยว อ๋อแท็บโท
แอปก็ได้ไงเออ
มันเคยวิธีนี้มากกว่า
บอกว่า ยกกดเลขย้ำเอาปกติ
<laughs> โคตรเปลืองตังค์อ่ะ เอออุ้ยอุ้ย จึ๊บ
อุ๊ย
จึ๊บ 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 cover กดอะไรอ่ะ ลืมไปแล้วอ่ะ อุ้ยโอ้โหเจ็บมือ จะ cover กดอะไรอ่ะ
ดู
ฮะ
Here at Merryweather, your security is our concern.
กด Q
Please call us if you need anything.
เออ จริงด้วย นี่เกิดมาแล้วแผลไม่หาย แผลยังเต็มตัวอยู่เลย โอ้ย เอามาคืน
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร อุ้ย
บิวคุยกับกูไงว่ากูอ่ะทำไมมันไม่ค่อยชอบฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ย มันก็บอกว่าเออมันคิดถึงว่าถ้าเกิดว่า NPC หรือคนที่เล่นเนี่ยมีครอบครัวขึ้นมาล่ะ ก็เลยไม่ค่อยอยากฆ่าเท่าไหร่นัก
ฮาเลย มุกนี้กากเลย เอาไปเต็ม10โอ้โห
ก็เลยบอกว่าอ๋อ ของเราอะเหรอเราก็ชอบฆ่าเพื่อนไงเอาฮาฮาหนุกๆแบบว่าเออแบบโจมตีแบบไม่ให้รู้เงี้ยไม่ให้รู้ตัวเงี้ย
แล้วก็เลยฆ่าโชว์ซะเลย ก็เลยฆ่าโชว์ซะเลย
แล้วก็ยิง
ตาย
วุฒเป็นตัวอย่างเนี่ยอย่างเงี้ยแหละยิงแบบนี้แหละ
ติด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 ไปเร็ว ติดติด พี่มาขวางทำไมเนี่ย หลบตำรวจอยู่เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
ใจด้วยนะ
อุ้ย อุ้ย
ขับเข้ามาชนก็จบแล้วโดดทีไม่ได้
เฮ้อ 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 อะไรคือโซโซอ่ะ
โซโซคือเฉยๆ โซโซคือเฉยๆ อะไรปกติดีไม่แย่ไม่
อ้าวอยู่ไสกันนะนี่
ใต้ดิน
โอ้ ไปทำไม ติดดาว
บายบาย
มันเบรกไว้มันเบรกไว้
โอ้ย
โอ้ เสียตังค์แล้ว
เสียตังค์เองจะด้วยสิ
กูได้ยืนขึ้นเลยครับ
ครูเนี่ยแปลก มันไปซื้อบ้านแบบไกลปืนเที่ยงมากเลยอะซื้อกาลาดรถ แล้วกาลาดมันก็เก็บได้คันสองคัน ทำไม
So if Hello, this is Morse Mutual Insurance.
อุ้ย ไว้โนชาร์จ แล้วเหอะ
I think we can handle that.
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปดิ โอ้โห ให้ตายเถอะ
ตกไปหาตำรวจ
<laughs> อาวุธอีกแล้ว